บลูเบอร์รี่มีแล้วช็อกโกแลตมีแล้วใช่ไหมคะ
มีแล้วช็อกโกแลตเอาไปทอด
เอาไปทอดหน่อยคะเอามาทำไมทอดช็อกโกแลต
แล้วก็ใส่ไข่กับแป้งมาให้ฉัน
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อไม่ได้ลำบากชีวิต เอาไปทอดนี่แหละพอดีเป๊ะโดเชะ
ทอด ขอช็อกโกแลตหน่อยล้างจานให้ผมด้วย
โปะเชะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโปะเชะ <laughs> คือไหนล้างจานวะไหนจานอะคะพี่เชอ
จานอยู่ในซิงค์นั่นยังเต็มไปหมดเลย
ไหนอ๋อซิงในซิง
เอาจานมา
ล้างหน่อยหนูใจเย็น ไงต่อคะพี่เชอบอกหนูด้วยนะคะ อะไรคืออะไรวางเต็มเนี่ยคือปั่นใช่ไหมคะปั่นปั่นมันปั่นแล้ว
เอาไป เอาไปนะเอาไปปั่นเอาไป เอาไปเอาไปทอด
ไปทอด ใส่แก้งกับก้าว
เอาบลูเบอรี่มาเอาบลูเบอรี่มา
บลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่นี่แหละนี่แหละมันมีกดพุ่งได้พุ่งเทวเชียนพงฟ้ากันไปพ้น นี่แหละนี่แหละโอ้ยเหลือ11วิพี่เชอได้พุ่งได้7อุ้ย700เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะคุณนะนี่หนูต้อง
เอาไปทอด
ไปทอดไปทอดไหนวะไหนนี่ค่ะทอด ไม่มีจาน
จาน
ไม่มีจานทุกคน
โอ้
นี่โอ้โหมันต้อง1,000 3ดาวจะบ้าตาย
พี่ว่าข้ามเหรอ
ทุกคน
ไปกันสุดท้ายเธอหมดเวลาแล้วเปล่าของเธอ
bye bye นะคะทุกคนเราเกมสุดท้ายแล้ว
ใช่เอ๊ะ
ขอเลยอีกสัก1 นาที
ทำไมของฉันมัน1 นาทีแล้วอะ
พี่เชอนาฬิกาเร็วเปล่า ทุกคนนาฬิกาพี่เชอเร็วไปหน่อยนะคะทุกคน
จริงอะ
โอเคทุกคน bye bye ไปแล้วสนุกไหมคะทุกคนไว้เจอกันนะคะพี่เชอได้ตั้ง60,000คุกกี้หนูมาไลฟ์กับพี่เชอทุกวันดีกว่า
ไปอยู่กับแม่หนูได้เลย
อะไรนะ
ทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีพี่เชอในไลฟ์หนูทุกไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันนะคะ
ว่า หลับหูหลับตานะคะดูหน้าหนูก็พอ ดูคอนเทนต์และดูหน้าหนูก็พอ
เขารู้ไหมว่าเป็น BNK